กราบสวัสดีครับแฟนหมัดแฟนมวย อยู่กับผมอีกแล้วเงาพระจันทร์มวยไทยภูธร วันนี้เราจะมานำเสนอ มวยไทย vs คาราเต้ หรือเทควันโดเราก็ไม่รู้น่าจะเป็นคาราเต้ครับสายดำครับ เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมวยไทยเข้าจับล็อกคอครับ เอาละครับคาราเต้งงครับเอ้ยมึงเอาอย่างมาสวมกูนี่ว่าจัน เอาละครับมวยไทยเตะครับ มวยไทยเดินเข้าหาอย่างแข็งแกร่งครับคาราเต้ยังออกส่งจะจริงจาครับเอาละครับ เอาละครับเทควันโดเตะไปครับ มวยไทยเดินเข้าหาอย่าง ไม่สนอะไรเลยครับจังหวะนี้ คาราเต้เตะเตะกลัวๆนะฮะ มวยไทยเดินจ้วงหมัด1 2 1 2คาราเต้ก็ ก้มหน้าสาวหมัดอย่างเดียวครับกรรมการบอกเอ้ยมึงเห็นอย่างบักคานี่มาสั่น มวยไทยก็เดินเข้าหาอย่างโอ้ตีหน้ายักษ์เข้าขู่เลยนะฮะ คาราเต้ก็จะบึดจึดจ้ามันจะจริงจ้าเอ๊ะจะบึดจึดเอ๊ะโดนเตะไปครับ มวยไทยว่ามึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โดดใส่เลยนะครับ โอ้โห เอาครับกรรมการต้องนับครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไหวบอบักละไหวก็เข้ามา เข้ามาตีมันต่อมวยไทย นำมันเลย เอาละครับมวยไทยก็ได้เลยลูกพี่ใส่เลยครับมวยไทยครับ ปักด้านหน้ากางเกงว่ามวยไทยด้วยฮะ ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า เอาครับจังหวะนี้โอ้โห ถีบล้มทั้งยืนฮะ กรรมการบอกว่าโอ้อายบลบักฮามึงวะ เอาละครับเทควันโดก็ ใช้จังหวะ โอ้ หนีอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ก้มหน้ารับหมัดนะครับ กำลังโชว์วิสาเอาแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไหวไหมบักละฮะ เอา โอ้ตีมันต่อ มันลูกผู้ใดละสุคือขึ้นมาให้เขาขาคักแท้เอาแล้วครับ จังหวะนี้โอ้มวยไทยหลบแบบดิจิตอล โอ้มัน เทควันโดหรือกังฟูครับเนี่ย มวยไทยเดินเข้าหา โอ้สับขาไปครับ เทควันโดก็เตะเหมือนเคลียร์มวยไทยก็เตะโคตรแรงครับผม เทควันโดอ้าวสู้ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้รอแต่กรรมการจับแพ้ครับ กรรมการบอกเอ้ยขนาดโอ้โหโยนผ้าขาวเลยฮะ เห็นไหมครับผ้าขาวปลิวขึ้นมาฮะ โยนเลยฮะ มวยไทย มวยไทยชนะครับผม